โดนยวนสี่ตัว
ดีนะกูไม่เคไมสี่ตัวไม่งั้นแม่งร้อง กูทำได้กูไม่อยากทำ
โอ้ โอ้ อยู่บน
โอ
นั่นอะบนหัวเลยอะ
้ยปืนก็ไม่มีใช่ไหม
โอ้อยู่บนหลังคาเราเลยเนี่ยอยู่ลำเพี้ยงวะโอ้
ตัวตัวหลังคามันจะกลัวมันทำไมมันไม่มีปืนหรอก
ไม่ จะฆ่ามันดีไหมเนี่ยฆ่ามันเลยละกัน
เอาปืนให้กูหน่อยโอ้ได้ละ
โอ้ ดู ดูกูนะพี่จะเอาอะไร เฮ้ยลูกสองแล้วเฮียอยู่หน้าไม้กับ ปืนพวกนี้แล้ววะ พี่พี
มีปืนเปล่า
ไหนพี่พี อยู่ไหนพี่พี
มุมขวาตรงนี้
Watch out!
สายไหมวะนั่น
ขวามึงมองกันเป็นซ้ายเป็นยาอ่อนเหรอ
บนหลังคายังอยู่
โดดลงมาแล้วน่ะ
ไหนวะพี่
เดินเลย
อืม ว้าฮ่าเรือหลังคาตัวหนึ่ง
ไม่อยู่หน้ากูเนี่ย
หน้าผมเลย โดดแล้ว หน้าผมพี่พี โดดหนี
เหี้ยอะไร กูติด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 ร่อง
เอ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย รอรอรอ
หลุดแล้วไอ้เหี้ย หิวโซหิวโซไอ้เหี้ย
หนีเยี่ยมหนีทาซานเลยชิบหาย
อุ๊ย
เฮ้ยมีคนมา
เสียงใครโดด
บอดเปล่า
โอ้ยเฮ้ยบอทดับ ดับไม่ดับเฮียไปดับบนหลังคา
สวัสดีครับเอฟ ซี ใหม่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยาว ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันยิงกันอยู่นะ
เฮ้ยบวกกันอยู่พี่ทิมเลย
ไปไหนอะ
อืม นั่นไงนั่น
ไปไหน
ไงขวามันออกขวาไปละ เฮ้ยซ้ายก็มีโอ้ไม่เอ้ย มันย้าย
โอ้ยหลังก็ยิงกู โอ้ยชุบชุบชุบ เอ้ยเล่นหน่อยไอ้
มาแล้วจ้า นี่ เอ็ม จี ลูกปลาเก๋า เอ้ยพี่เจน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 ผมนี้อยู่ ผมทำภารกิจอยู่ เฮ้ยหลังมาอ๋อ ใครอ่ะ
น้องเหลือตัวเดียวแล้วรีบเล่นดิ
ตรงไหนวะพี่ อุ้ยนู่นไง มันคือตรงไหนวะ หน้าผม
ไปนึงไปนึง สวย
I cannot borrow and love and love
เตอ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 
ก็ห้องมาห้องบ่ายอ่ะ อาเวทอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่มันมีเลขอ่ะแล้วมันมีคนส่งให้
<laughs> ทำไมอ่ะ
คนนั้นอ่ะผมเอง
อ้าว
โอ้ย
เอ้ยมันโอ้โห โอ้แม่งยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูซัดกระทะใครวะไอ้เหี้ย
โอ้ ติดหินหมดชิบหาย
ล็อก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 
ล็อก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 โอเคโอเคล็อกอยู่ล็อกอยู่
มันไม่โผล่มาแล้ว
มันน็อกไปสองอ่ะล็อกล็อกล็อก
ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ล็อก
ล็อก
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ล็อกแล้ว เจ็บมาก
กูซัดกระทะพังอ่ะไอ้เหี้ยกระทะใครก็ไม่รู้
กูนี่แหละเชย ผมเนี่ยเป็นลูกเนื้อพี่โคตรแม่นอ่ะ
น้องหนึ่งน้อง
โอ้โห ใครเนตวะข้างล่าง
พี่พีระวังนี่ผมมันอยู่ฝั่งขวาเว้ยพี่พี เจ็บมากพี่พี
ล็อก
จีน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 
อยู่ตรงเนี้ย เฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่นี่สุด
อยู่ด้านล่างป่ะพี่พี อยู่ด้านในพี่พี
อืมได้ละ มันเจ็บนะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยกระสุน ยู เอ็ม พี กูหมดเหี้ยเหลือหกนัดเอ็ม
โอ้
โฟเหลือสามนัดแม่ง
โห โอ้แม่งโอ้ โอ้โหแม่ง
โอ้ มันเจ็บแล้วโอ้เหี้ย
โอ้โหมันเจ็บแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ว้า
โอ้โห
<laughs>
โอ้ โอ้
โคตรบูลลี่เลย MyNameP อ่ะ
โอ้ เฮ้ยใครมาเปลี่ยนคูเป้ไปวะอ้วนเหรอ
เฮ้ยโบด
อืม
บทมีไรไอ้
เอ้ยพี่พี พี่พี พี่พี เฮ้ย พี่พี
ไอ้ เป็นไรไอ้มึงกลัวเหรอ เอาไอ้คนไอ้ไอ้ทำเหี้ยอะไรอะไอ้
smoke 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 วีวีวี smoke smoke เดี๋ยวนี้มันหลบได้
รู้รู้
วีเร็วสุดความสามารถแล้วเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย
ไอ้มึงทำอะไรมึงมึงโดดทำไม มันยิงไม่โดนเลย
โอ้ ก็นึกว่ารถมันจะเบาตอนชะลอ้
โอ ปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะไอ้
ขับรถอย่างนั้นนี่เฮียเอ้ย เงินมีไม่จดโอ้ยแถมยังไปชะลอให้เขายิงอีกเว้ย
ไม่มึงขับรถอะไรอ่ะไอ้เอ้ยไม่ใช่มึงลงรถทำไม
โอ้โหนี่กูผิดเหรอเนี่ย
บนนี้นะ
Marked a location.
มีอยู่นะ
เชี่ยน่าเบื่อว่ะคนกำลังจะพุ่งเนี่ย
มึงขับรถอะไร
คนกำลังจะพุ่งขับรถอีกแล้วโ
ไอ้ โอ้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มึงโดดรถทำไม
อ้ยก็นึกว่ามันจะสโลว์
สโลเฮีย
ยิงก็ไม่สวนได้สักนัดเลยเชี่ย
เอ้า สวนอะไรกูสโมกให้อยู่ มึงทำอะไรวะไอ้เฮีย
เอ้ยกูคิดผิดแหละเฮ้ยขับตอมกูแต่แรกก็ดีละ
ไม่มึงกระโดดทำไมแค่นั้นอะ ถ้ามึงไม่โดดมึงก็รอดไอ้
ก็นึกว่ารถมันจะชะลอเหี้ย
โอ้ โอ้
โอ้มันจะรอดตั้งแต่พี่จอดเนินล่างโบสถ์ละ
โอ้
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
คือมึงมามึงก็โยนเกมไงไอ้ เฮีย จะไปคันนี้ไหม เดี๋ยวมึงดูเมียกูเป็นตัวอย่างไม่โดดรถหรอกเพราะล่วงเลยอะ
Watch out!
ไอ้ดูพี่ไว้น้อง
โอเคครับพี่ผมดูอยู่จะจดจำ อย่าง
<laughs>
ซ้ายมา
สรุปห้องที่มันโดดต่อยได้ปะวะ ตัดเน้นๆมันจะ ไม้นิ่มพีตรูม น่าจะเจ็บมากนะครับตอนนี้ต้องถอยไปปั๊มยาแล้วไหม พี่ก็วัดเอ๊ะ ตอนนี้ก็ตุยดากนะครับได้ตายลงไปแล้ว เอ็มพีขึ้นสโคปอีกครั้งหนึ่ง พลิกยิงพลิกเล็งพลิกเล็งเล็งเล็งมองมองเล็งเล็งมองมอง
มันไม่โผล่วัดพี่อะน้อง
ตอนนี้เขาบ่นไปหนึ่งดอกครับว่าเขาไม่ยอมโผล่วัด แล้วช่องอันนี้
<laughs> ไอ้เหี้ย
โอ้ยเย้
โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
เว้ยมันยิงกัน
ไม่ต้องปั๊มยาไม่ต้องปั๊มยา นั่นไง
มันต่อยกูไอ้เหี้ย
เล็งเล็งมองมอง อยู่นี่ไง
มันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
ใช่เหรอ
อืมมันลอยมา
ทำไรอ่ะ
กับตัวนู้น ยิงมันไง
มันไม่หญิงพี่พีวะ ชาร์จมาเลยพี่พี
เฮ้ยแฟนพี่น่ารักจังครับอ๋อธรรมดาคนไม่มีแฟนก็ ไม่เข้าใจ
ยีด ห้านัด MyNameP จัดให้ ไอบี
หวานกรุบ
เฟอร์
หวานกรุบ เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งนะ อุ้ย อุ้ยหัวสองเม็ดไอ้เหี้ย มึงอึดจังอ่ะอึดจึงโบ๊ะเลยอ่ะ
หลังไม่ยิงพี่สักทีวะมันอยู่ในวง โอ้
ลุมจ๋อเลยนะเว้ย
ปิดเลยปิดเลยหลังตัวเดียวเอาให้มันตายไปเลย
ว่าไม่เดินข้ามเลยว่า ระเบิดใส่มันเลย เฮ้ยมันตายวงมะเนี่ย
เดินขวา
อ๋อมีตัวน็อกวง
นั่นสวยสวยสวย
มันอยู่หน้าอ้วนเหรอมั้ง เขาดูให้
เอ๊บเอ๊บเอ๊บจอนี้ครับ เฮียเลยดิเอ้ยขวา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 พี่ขวาขวาเนินต่ำเนินต่ำเนินต่ำ
นี่เหรอ
ล่างด้านล่างพี่อ่ะเออด้านล่างพี่เลยเนี่ยเนี่ยด้านล่างซ้ายล่างซ้ายล่างชิดวงเลยซ้ายซ้ายซ้าย
อ้วน
ขวาทำไมพี่ซ้าย
ซ้าย
ด้านหน้า
ซ้ายขอบวง
ด้านหน้าต่ำเลยต่ำเลย
โอ้ย
ฝั่งนี้
พี่กระโดดอ่ะพี่กระโดดไปด้านหน้าหนึ่ง step เลย เนี่ยแล้วพี่ ขวาไม่มันอยู่ในวงพี่มันอยู่ในวงไม่ได้อยู่นอกวง นั่นน่ะเห็นตัวมันยังนั่นนั่นนั่นเออเออเออ
เราเบียด
<laughs>
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ซ้ายซ้ายขวาขวาบอกซ้ายหันขวาบอกขวาหันซ้าย
<laughs> ก็พี่บอกซ้ายอ่ะแกบอกขวา
เอ้ยผมบอกซ้ายยังไงอ่ะ
พวนลงมาแล้ว อ๋อจะไปคนละคันนะ
พี่พีรีบตายเร็วเอ้ยรีบเอาไก่เร็วชาร์จแบตแล้วเนี่ย
สวยสวย อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เอาละครับจังหวะนี้เป็นการหนึ่งหนึ่งระหว่าง MyNameP กับ
ไม่ใช่ห้องน้ำในกระตรงกระต๊อบ
กับจังหวะนี้ครับ MyNameP ปาระเบิดอีกลูกงานดำเนินงานแล้ว
ว่ามันอยู่นี่ ตรงที่มาร์กเลย ตรงหลุมหญ้า สวย
ฮะ เดี๋ยวก็ลงแล้วไหนพี่เดี๋ยวมีซ้อมดึกอ่ะเดี๋ยวพักอ่ะ ผมว่า พี่พีน่ารักกว่านะอ๋อแน่นอนครับ
We are number one.
โอ้โห
ทำไม
ตานี้สั่งเวยไอไอเลยได้แชมป์
ไม่ผมอาจจะให้พี่สั่ง จะ
มึงมาสั่งให้กูหน่อย
ทำไมอ่ะ
ข้าวมึงมีโค้ดส่วนลดไอ้สัตว์กูไม่มี
ขอบคุณผมนะครับทุกคนตอนนี้
อยากเข้าแคมป์พี่พีนะครับก็ขอเข้ามาเลยขอเข้ามาเลย
โอ้โหพ่อผมสั่งเวยเลยได้แชมป์
เออ
ธรรมดา
โอนมาสี่หมื่นอ่ะ เฮ้ยขอบคุณสำหรับ support นะครับ เพนนี่หน่วย
ผู้หญิงก็เข้าฟรี เข้าอย่างอื่นด้วย